เดี๋ยวนิดนึงนะครับไม่ว่ากันเนาะ แนวทางสามตัวนะครับแนวทางสามตัวรัฐบาลนะครับแนวทางสามตัวรัฐบาล งวดประจำวันที่สิบหกมีนาสองห้าหกห้านะครับทุกคนช่วยกันเช็คหน่อยนะครับตกหล่นอะไรตรงไหนไหมจ๊ะ ให้ไปกี่ชุดแล้วคะนะครับไปสองชุดแล้วครับคุณแม่ ไปสองชุดแล้วนะครับชุดแรกตัวเปิดชุดที่สองเลขก่อนดังนะครับ นานๆเข้ามาดูอาจารย์เรียกชื่อผิดอีกแล้ว <laughs> ก็ต้องมาดูๆนะครับนั่นเลียวบ่มาดูๆ <laughs> มาดูๆที่ล่ะนะครับ วันนี้ขอให้ปังๆนะครับแก้มือที่ผ่านมาค่ะครับผมนะ ตั้งใจ ตั้งใจนะครับเราเฮาต้องปังเฮาต้องรวย สอบหก อ่าสอบหกศูนย์มีโอกาสมาไหมคะ หกสิบมีโอกาสมาบอ สอบ หกสิบจังใดครับ รัฐบาลบ่ครับ รัฐบาลนี่ก็เดี๋ยว <coughs> รัฐบาลยังไม่แน่ใจนะครับเนาะ แต่แต่เดี๋ยวตัวตัวฟันจะมาเร็วๆนี้นะ นะครับสำหรับท่านใดนะครับสำหรับท่านใดนะอยากได้ อยากได้ตัวฟันก่อนนะครับใครอยากได้ตัวฟันก่อนนะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนแจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มได้เลย นะครับ ฟังนะทุกคนฟังนะครับหากท่านใดต้องการเลขตัวฟันรัฐบาลงวดนี้ก่อน จิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้ตรงนี้นะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเสร็จ เพิ่มเพื่อนแล้วแจ้งแอดมิน นะครับเพิ่มเพื่อนแล้วแจ้งแอดมินนะครับเดี๋ยว แอดมินเขาจะ เดี๋ยวแอดมินเขาจะดึงเข้ากลุ่มให้พอดึงเข้ากลุ่มเสร็จนะครับบอแมนว่าสิได้ตอนนั้นเลยเด้ นะครับนะประมาณสักวันสองวันนะครับวันสองวันเดี๋ยวเลขตัวฟันจะไปหาทุกคนเอง นะอันนี้สำหรับท่านใดอยากได้แนวทางรัฐบาลตัวฟันก่อนนะครับสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนแล้วแจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มได้ เนาะ ทันไหมคะยังทันครับผม คุณแม่พัดนะครับตัวเปิดเก้าหกใช่แล้วครับคุณแม่ แมนครับอั้นแล้วไม่ต้องบอกหรอกค่ะนะครับเอา ตัวใดที่ว่าอ่านเร็วแท้ ขอตัวเปิดอีกรอบเนี่ยจ้านะครับ <laughs> อันไรสิเลือกเรียนกันตอนนี้แหละนะครับ แปดสองแปดห้าแปดเจ็ดนะครับใช่ไหม สวัสดีครับตอนนี้มักฮานอยแล้วนะครับใช่ครับ โอ้ยผมบอคอยอหย่างกับรัฐบาลแล้วนะครับแต่ว่าแต่ว่าก็หนักอยู่นะรัฐบาล รัฐบาลมันมันเปลี่ยนทุกปีนะครับพวกตัวเลขอะไรมันเปลี่ยนทุกปีเราเราก็ต้องตามมันไปด้วย นะครับ นะแต่ว่าส่วนช่วงนี้นะครับนอยค่อนข้างปังมันมา มันมามันมาไอ มันมามือนี่แหละนะครับมามามือนี่แหละมาเสียมือนี่แหละน้อยนะครับบอกเลยก่อนหน้านี้นี่โอ้ยตะพื้ตะพื้ อยากเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับรับตัวฟัน ฟรี นะครับอยากเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนแล้วแจ้งแอดมินรับตัวฟันรัฐบาล ฟรี มา สามตัวรัฐบาลนะครับ ไม่ทันเลขก่อนดังค่ะได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูนะ สามตัวรัฐบาล สามตัวนะครับย้ำว่าสามตัวนะ ตัวแรกจ้ะ อ่าคุณคุณบอพี่น้องนะครับตัวแรกมาแล้วจ้ะตัวแรกคนเห็นเป็นเลขอะไรครับ อ่าเห็นเป็นเลขอะไร ตัวแรกนะครับเลขหนึ่งจ้ะ บอกเลยค่ะซื้อหมดแม่ถ้าชอบนะครับแมนบอคุณแม่ นะ ผมบอกเลยนะครับไม่เกินความสามารถนะไม่เกินความสามารถนะครับต่อให้มันจะดังมาแต่ใส่ก็ตามนะครับบ่เกินความสามารถเท่าดอกกันเท่ามากอีหลี นะครับ แปด อ่าตัวเปิดอาจารย์ เก้าสามเต็มหมดแล้วนะครับ อ่า หนึ่ง เจ็ด หนึ่งเจ็ดอย่างพี่น้อง บางคนเห็นหัวแบบแบบเจ็ดแน่นอนเห็นได้ป่ะอ่าหนึ่งเจ็ดแล้วจ้าหนึ่งเจ็ดแล้ว ทุกคนครับทุกคนจ๋านะครับทุกคนทุกคนทุกคนนะ ท่านใดนะครับหากท่านใด นะหากท่านใดชอบแนวทางชุดนี้ ผมรบกวนนิดนึงเนาะนะครับหากท่านใดสนใจแนวทางชุดนี้นะครับทุกคนสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนแล้วเข้าไปรับแนวทางเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดอย่างพี่น้องเอาตัวสุดท้ายเนี่ยเอา ตัวสุดท้ายเนี่ยเอา อ่ามีใครพิมพ์ถูกไหม อ่าหนึ่งเจ็ดสามนะครับหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเจ็ดแปดนะครับหนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดสามครับ หนึ่งเจ็ดอย่างบัดนี้พี่น้องอ่ะหนึ่งเจ็ดอะไรครับพิมพ์ขึ้นมาเผื่อจะมีคนทายถูก หนึ่งเจ็ดอย่างพี่น้อง อ่า หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็มานะครับมีมีมีครบสุดโตแล้วครับผมนะไม่ถูกไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว <laughs> โอเคนะครับเลขสามตัวรัฐบาลตามนี้นะครับสามตัวนะ สาธุหนึ่งเจ็ดเก้า โอ้ตรงเป๊ะเลย ตรงเป๊ะเลยจ้ะ นะครับโอ้ย ใจตรงกันนะเนี่ย ใจตรงกันเลยเนี่ย ใจตรงกันพี่น้องใจตรงกันนะ หนึ่งเจ็ดเก้านะครับสามตัวรัฐบาลสิบหกมีนาสองห้าหกห้านะครับหนึ่งเจ็ดเก้า สามตัวรัฐบาลนะครับสิบหกมีนาสองห้าหกห้านะครับเลขสามตัวรัฐบาลงวดนี้นะครับแนวทางรัฐบาลงวดนี้ หนึ่งเจ็ดเก้า โอเคนะครับ โอ้โห สงสัยอยู่ในติดแอร์ของนี่ครับ เย้ ทายถูกนะครับ <laughs> ทายถูกขอให้ปังนะครับนะสำหรับท่านใดที่ทายไม่ถูกก็ขอให้ปังเช่นเดียวกัน นะครับอ่าใครทายถูกขอให้ปังทายไม่ถูกขอให้ปังคือเรานะครับโชคดีเฮงๆมันๆร่ำรวยทุก คนนะครับอย่าลืมนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างให้ผมด้วยนะหากต้องการรับแนวทางตัวฟันรัฐบาลงวดนี้ ตัวฟันรัฐบาลงวดนี้นะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนแล้วแจ้งแอดมินได้เลยนะครับสวัสดีคุณเมย์นะครับอันแล้วสันได้ป่ะ เลขสามตัว แต่ ไม่จำเป็นต้องเล่นสามตัวเสมอไป สามตัวแต่ไม่สามตัวเสมอไปนะครับทุกคนสามตัวแต่ไม่สามตัวเสมอไปเราสามารถตัดหรือหยิบจับออกมาเล่นก็ได้ หนึ่งเจ็ด มาแล้วหนึ่งคู่ หนึ่งเจ็ดมาแล้วหนึ่งคู่นะครับ เจ็ดเก้ามาแล้วเป็นสองคู่ แล้วก็นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับมาแล้ว รวมกันนะครับสามคู่ รวมกันเป็นสามคู่นะครับถ้าเราตัดเล่นหรือหยิบจับออกมาเล่นก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับรวยๆๆนะครับอัดอัดอัดนะครับ โอเค นะครับอ่ะเดี๋ยวผมย้อนหลังแนวทางให้นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ทันเนาะ ก่อนดังนะครับก่อนดัง สามเก้าอันนี้รีบไปเลยนะอันนี้รีบเลยต้องเร่งต้องเร่งแล้วนะครับถ้าใครเพิ่งเข้ามาวันนี้นะผมปล่อยตั้งแต่วันที่สิบมีนานะครับสามเก้า แล้วก็นะครับแล้วก็ตัวเปิดรัฐบาลนะครับงวดนี้เก้าหกหกเก้า เก้าหกเก้าอันนี้ปล่อยตั้งแต่ปล่อยตั้งแต่วันที่วันที่หกมีนานะครับ นะ เก้าหกหกเก้า แล้วก็เก้าสามสามเก้า นะครับสองคู่ปล่อยไว้ก่อนหน้านี้ตามนี้เลยครับ ใครอยากได้แนวทางรัฐบาลเพิ่มเติมจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับ อ่า โอเคไหมจ๊ะ อยากได้แนวทางเพิ่มเติมจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับ แคปไม่ทันนะเอาใหม่ครับ นับหนึ่งถึงห้าครับนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้าโอเคครับ หนึ่งเจ็ดเก้านะ ป๊าดเหงื่อท่วมเต็มลังแล้วพี่น้อง สงสัยต้องติดแอร์มั้งไง ฮ้อนไม่ดี ฮ้อนฮ้อนพี่น้องหมดธรรมดา โอเคนะครับตามนั้นเลยจ้าทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะ อืมดีนะยังมาดูทันนะครับ <laughs> คุณป้านาแก้วนะ ไม่ทันก็สามารถ ร่วมแชร์นะครับร่วมแชร์แล้วก็ขอแนวทางย้อนหลังได้ นะครับเนาะ บ่ยากเลยนะครับ